อร่อยนุ่มเนื้อนุ่มมาก Good morning ทุกคนเนี่ยก็ยังอยู่กับเราเช่นเคยนะ ที่ที่ไหน สต็อกโฮล์มเป็นวันที่สองของเรานะวันเนี้ยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึงตรงไหนก็ไม่รู้ ใช่ไหม
ดูใครก็ดูหอบหอบอะไรบีเป็นเหมือนไม้คทายกอะดรัมดรัมเยอะ
อย่า
มามาเหอะแล้วจบ
ก็คือเราเดินจะถ่ายเก็บภาพ ไม่ใช่ภาพนิ่งเป็นภาพวิดีโอ แล้วผมจะตัดต่อเป็นแบบ cinematic มันไม่เชิงแบบ cinematic แบบชิลๆอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนได้ดูนะ
จริงหรือเปล่า
บรรบรรยากาศที่นี่โคตรสวยอ่ะใช่ไหมยามเช้า แบบมันมันมันไม่ไม่ค่อยมีคนแล้วก็ชิลดินก มีนกบินอะไรเงี้ยยังไม่มีใครออกมา ยังไม่ตื่นกันอ่ะ ตอนนี้ตอนนี้ก็เช้าอยู่ โอ้บรรยากาศสวยมากเลย ดู
ปะน้ำเดินน้ำเดิน
ข้างหน้าก็จะเป็น
ไม่เห็นหรอก
สวนสวนสนุกเขาเรียกอะไรนะเกรนาลุน
เกรนอะไร
อ่า
มันเห็นเหรอ
ไม่เห็นหรอกมั้งนู่นข้างหน้าเห็นน่าจะเห็นเสาอยู่มั้งทำไมเรือมันถึงลอยน้ำได้
ไม่รู้เขาไม่ถามนั้นจะไปถามใครถามเรือสิ
เรือมันหนักนะ เรือมันหนักนะ ดูดิ
เออแล้วทำไมมันถึงลอยน้ำได้
แต่ละคัน อืม
เรือมีหนูรู้บีหนูรู้
แต่เราเบา เราเบากว่าเรือทำไม
หนูรู้ หนูรู้
ทำไมเรือมันถึงลอยน้ำได้
เพราะเรือมีร่มชูชีพ
ไหนไม่เห็นมีเลย ไหนลมซูชิอะไรวะ
ขำมาก
นี่ทุกคนอู้ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ยบรรยากาศยามเช้า นู่น เครื่องเล่น ผมไม่เคยไปสักที อยากไปอยู่นะ แต่ไม่เคยไปเลยอะแต่ช่วงนี้เขาปิดไง ก็เลยเราไปไม่ได้ ก็ได้แต่มองจากตรงนี้แล้วกัน ตึกในสต็อกโฮล์มมีแต่สวยๆเลยมีแบบ
บิ๊กเซเว่น
เก่าๆ แบบหลายปีหลายร้อยปีอะหลายพันปีมั้งไม่รู้ถึงพันเปล่า แต่โคตรสวยเลย คนก็เริ่มเยอะแล้วนะช่วงนี่ แต่ก่อนตอนมาแรกๆไม่เยอะแต่ตอนนี้เยอะแล้ว
ตอนนี้เรามี ชานมไข่มุก
ไปซื้อที่ร้านอูหลงใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่แล้ว แล้วเรากำลังจะไปเจอเพื่อนอีกคนนึง
วันนี้มีแขกรับเชิญ
ใช่วันนี้เรามีแขกรับเชิญรับรองว่าแขกรับเชิญของเรา จี๊ดจ๊าดที่สุดในโลกเลย
อันนี้อร่อยมันเป็นพุดดิ้งข้างล่างใช่ไหม
อืม
อืมอร่อย <laughs> จบจ้ะ ใจอะไร <laughs> สะดุ้งเลยเมื่อกี้ <laughs> ฟ้าสะดุ้งเลยนะ
เอายัง
เนี่ยออกตามหาล่าคนหาเสือส้ม เฮ้ยเสือส้มเลยหัวส้ม
สีผมแรงมาก
<laughs> ไป <laughs>
สี
เจอกันสักที
สีผมแรงมากหนู drop ไปเลยอ่ะ
ไม่ของขวัญ
อุ้ย
มันเป็นกระเป๋าแต่ว่าข้างในมันมีอะไรอยู่ก็
อันนี้
ก็คือไม่ได้ให้กลับกลับบ้านใช่ไหม
อะไรก็กระเป๋าก็ได้ไงก็ได้ ดูก่อนมาอ่านด้วย เพราะว่ามันพิมพ์อะไรไว้
ไม่เอาไม่อยากอ่านตอนนี้
อะไรอ่ะ
<laughs> อันนี้ของขวัญอะไรวันเกิด
ใช่ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าไง
อ่ะของแรก
อ๋อ
วิอะไรอ่ะ
ปะไปไหนต่อเนี่ย
เราจะไปสกันเซน
สกันซัน
เนี่ยดูไม่ไม่อันนั้นเลย
ขอดูก่อน
ดูดูไม่เก่งเลย ดูไม่ไม่อัน
<laughs>
เอ้ยไม่รีบ
นั้นเลยเฮ้ยคุย
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปสกันซันกันเราไปเจอกันที่สกันซันเลยไป
ทะลุข้างไหนเอาออก
โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนแผนหน่อยไม่ได้ไปสกันซันแล้วเพราะว่า ไปยากมากเลยเพราะพวก pendeltåg อะไรเงี้ยมันมันมัน มันปิด มันไม่เชิงปิดหรอกคือมัน inställd อะก็คือ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไร มีวิ่งมาราธอนอ่ะมันก็เลย เขามันก็เลยแบบไม่ เออไม่วิ่งกันแหละสักพักก็เลย ตัดสินใจไม่ไปกันแต่จะพา จะพาไป มิว museum อีกที่หนึ่งเดี๋ยวไปรอดูว่ามันจะเป็น museum แบบไหนไป ครับตอนนี้มาราธอนเนี่ยอย่างที่บอกดูดิเขาวิ่งกัน
พี่ตูน พี่ตู
ตูน
น พี่ตูนเห็นพี่ตูนไหมเอาเงินไปให้พี่ตูนแล้ว
เห็นไหม อ่า บ้าพี่ตูนมาถึงนี่เลยเหรอ
เลยอ่ะ แม่แกงแรงมากเลยนะ
นี่นะครับอย่างที่บอกมาราธอนก็คือปิดทางหมดเลย ก็เลยไม่ได้ไปเลยเปลี่ยนแผน เดี๋ยวจะมา นี่ museum เราอยู่ตรงนี้ มันเป็นเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเขาเรียกอะไร พวกประวัติศาสตร์ ของโรมแล้วก็เกรีกลาน ของกรีซประเทศกรีซ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงข้างใน ผมไม่รู้นะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์แต่ว่า ชอบดู พวกสิ่งเก่าๆอะไรประมาณนี้แหละ แต่ไม่รู้เรื่องประวัติศาสตร์เลย <laughs> สวยข้างใน ดู
คนนี้คือ
อันเดรมัมเราคือใคร
เขาเขาไออนโนนีไม่เราไม่รู้คือ
มาแล้วคือเขามีความสำคัญอะไรอ่ะถึงต้อง
มันก็เป็นศิลปะส่วนหนึ่งของสมัย antiken ไงคือเราก็แล้วแต่คืออันนี้มันส่วนมากมันจะเป็น
อันอันทีเกนคืออะไร
antiken ก็คือ
อันที่กันก็
คืออ่าเขาจะเรียกว่าไงอะ
เขาเรียกยุคก่อนยุคหลังลิง
เอายุคก่อนใช่ยุค
หลังลิง
ไม่ใช่ยุคก่อนประวัติศาสตร์คริสตุสของเรามันก็จะมี
คือไดไดโนเสาร์ยุคไดโนเสาร์
ไม่ใช่
no no
อ๋อ
มันห่างกันตั้งหลายร้อยล้านปี
no no
อ๋อก็คือยุคก่อนพระเยซู
เดี๋ยว
คริสต์คือก่อนก่อนคริสต์
มา
เออก่อน
คือพระเยซูใช่ไหม
เพราะว่ามันเป็นกรีก grekiska den här är grekiska um, historia
ของ
อ๋ออันนี้ของกรีซโอเค
historia คือเขาก็จะมาก่อนเราอยู่แล้วคือเขาเก่าแก่มากก็อริสโตเติลอริสโตเติลก็มาตามมันนี้ไง
อ่า อ่า เฮ้ยสมัยคนสมัยก่อนเขาตัวใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
ก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ก็คือ
ฮะ อาจจะอาจจะใช่ก็ได้
ไม่น่าไม่น่าจะใช่คนสมัยก่อนจะตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้คิดว่าจริงนะ เออ อันนี้เขาปั้นมาจากรูปจริง ตอนนี้ก็ผมเข้ามาในเครื่องประดับที่สมัยก่อน เป็นเครื่องประดับของสมัยก่อน มันเป็นทองเป็นอะไรดูดิ ไม่รู้ว่าทำมาจากทองแท้หรือเปล่าหรืออะไร ผู้รู้ผู้รู้อันนี้ทำมาจากทองแท้ปะ
กูรู้ นี่ไงก็ยิงกับ hängsmycke och guld ค่าทองแท้
คือทองแท้เลยใช่ไหม
ใช่ทองแท้สมัยก่อนเขาไม่มีปลอมไม่มีเก๊
อ่า อ๋อใช่ไหมอันนี้คือ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถคือสมัยก่อนนะคนรวยจริงๆถึงจะใส่
เขาไม่หัวหมอค่ะ
ใส่ได้
พวกนี้ได้
อ่า
คือฐานะคือแบบข้อคนแบบบ้านบ้านปกติไม่ใส่
อันนี้
ไม่ใส่
แน่นอนอะไรอย่างนี้
คืออะไร
ก็คือคนที่สูงส่งจริงๆอ่า
ใช่คนที่มีมั่งคั่งจริงๆคนที่มีตังค์จริง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอเคอันอันนี้เป็นหมาใช่ไหม
เป็นเอ่อองครักษ์ ในกระอมโร
อ๋อ
เอ่อในสุสาน
ก็คือเป็นหมาเป็นหมาองครักษ์อันนี้ที่ข้างล่างนะทุกคน
ๆโอ้นี่ไง
นี่
เธอมา
เข้ามา
มาดูมาดูนี่ นี่
นี่
นี่นี่คือสิ่งที่เราตามหา
อืมมัมมี่
นี่ไง
อันนี้ของอียิปต์ใช่ไหม
ใช่ค่ะผู้ชายชื่อเนสวาลิว มันเป็นชิสตูหลายอันเนี้ยมันไม่ใช่อันเดียว
เหมือนเป็น
อันนี้ก็คือที่ปิดมันแล้วอืม
ประวัติศาสตร์ของอียิปต์ เป็นรูปปั้นแล้วก็จะมีมัมมี่
แต่ข้างในนี่จริงๆนะนี่คือฝาโลงอันนี้คือตัวเขาจริง
เนี่ย
แต่อันนี้ใช่ตัวจริงป่ะคือเขาแค่ทำขึ้นมา
มัมมี่
ๆไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้มัมมี่สัตว์
อันนี้คือน่าจะนกปะนก อารมณ์เหมือนนกแก้วอันนี้
นึกว่ามีแต่มัมมี่คนอันนี้มัมมี่สัตว์ก็มีเหรอ
แล้วแล้วคืออะไรคือจุดประสงค์อุ้ย
อันนี้จระเข้
จระเข้แบบเหมือนโดนย่างเหมือนไก่ย่างเลยอะเธอจระเข้เหมือนโดนไก่ย่างอะแบบ
ทำไมตัวเล็กจัง ตัวใหญ่
จริง
จระเข้ไม่มีอันจะกินอะ
จริง
อืม
แต่มันก็แห้งโอเค
แล้วทำไมตัวมันเล็กขนาดนี้จระเข้
นี่ปลา
ทำไมปลาตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่จระเข้ตัวเล็กเอาสิ
อืม แสดงว่าปลากินจระเข้สมัยก่อน
อันนี้ อันนี้คือแพะเหรอคะ
อืม
โอ้ย ใครอ่ะ
เขียนภาษาไทย
อันนี้ใครอ่ะ
โอ้ก็เธอเขียนภาษาไทยแย่มากแม่
เอ้ ย สวยกว่าฉัน
อืมของขวัญวันเกิด
มีลูกหนูด้วย น้องแพทริก แพทริกลูกแม่
ถ้ากดมันจะดังไหม
ไม่ได้
ไม่มี
อ่า
นี่ไงหมอน
จะเขียนว่าไง
น่ารักอ่ะ
น้องแพทริกไง
น้องน่ารักอ่ะ
อืม
ทำไมไม่มีกางเกง
ต้องหาซื้อ
ก็มันเป็นอันนั้นไง เราไปหากางเกงมานะเออหากางเกงให้น้อง
ต้องหาซื้อกางเกงให้
ไงน้องแพทริก
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเล่นอันนี้กัน นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านปิ้งย่างแล้วชื่อร้านว่าอะไร
อาซากิอาซา
อาซากิ
ฮิอาซาฮิหรือว่า
ตอนนี้คือเริ่มปิ้งแล้วหิวมาก เดินทั้งวันวันนี้ปวดขา
ไม่รู้จำไม่ได้ อืมอืม
อร่อยไหม
ดีมาก
ใส่หัวนึกว่าไม่ดี
เราต้องลองกินดูนะ
จิ้มซอสนี่อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหม
อืมดีมาก
อืม
อืม มาลองอันนี้
เต้าหู้จ้า
ดีไหม
อืม
กุ้งจ้าใครจะกินกุ้งกุ้งไหม้แล้วเนาะ
หอมหอม อร่อย
หมู
เนื้อนุ่ม
อืมต้องเลยเหรอ
เป็นไง
ดีอ่ะ
อร่อย ลวก อย่างนี้เลยทุกคน อืม
อร่อยไหม
อร่อยนุ่มเนื้อนุ่มมาก สุดยอด หลังผ่านไปสามสิบนาที
ไม่มันต้อง
ก็คือ <laughs> ของในจานทุกอย่างหมดแล้ว
ใครกินเยอะสุด
ใครกินเยอะสุด
ตากล้องหรือเปล่าตากล้องหรือเปล่า
<laughs> นี่เรากินอย่างเดียวคือไม่เติมของครับ
เออนั่นแหละ
ดู ผักมันอยู่แค่ฝั่งผมแล้วนอกนั้นฝั่งนู้นเราให้ฝั่งนู้นเติมของ
ก็คือผู้ชายมีหน้าที่กินผู้หญิงมีหน้าที่คีบ
ใช่ไม่ เออ อะไรก่อน
โห
ไม่แล้วผักก็คือไม่บอกนะขนาดอยู่ฝั่งนั้นอะก็ยังไม่แบบว่ายังไม่มีการแบบ
ใช่ขนาดผักอยู่ฝั่งนั้นนะ
ผัก
เอามากิน
ผักนี่คอยประดับไง
พอดำเหรอ
เออประดับประดับโต๊ะเฉย
บีเป็นข้อแก้ตัวที่ไม่ได้เรื่องจริงๆอะ
ๆ
บีได้อะไรมา
ไปเอามาเพิ่ม
เอามาแค่นี้อ่ะ
เอาแค่นี้ก่อนไอ้ไอ้นี่หมดแล้วไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ลูกชิ้นมั้ง มา ลุยกันต่อ
จัดการอ๋อก็คือจะให้เราแล้วนะจะให้เราแล้วนะเมื่อ
ลุย
เมื่อกี้นึกเมื่อกี้นึกว่าจะคีบลงหม้อไปบี
ค่ะ
อ่ะแล้วดูแล้วดูเขาวางจานที่เขาเอามาแล้วเขาก็มาคีบอันที่สุกแล้วให้กิน มันแรงไปไหมอ่ะ มันแรงไปไหมอ่ะอะไรมาอีกเนี่ย
มาอีกแล้วครับทุกคนเนื้อ
จานที่สาม
ใช่
สี่อะไรที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
ทุกคน อิ่มแล้ว
หมดแล้ว
ดู
ดูทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า
เยี่ยม
อื้อหือสภาพกุ้งมึงเกลียดสภาพกุ้ง
เหลือ เอออิ่มแล้ว
หมดเกลี้ยงไม่เหลือ คุ้มมากไหม
คุ้มดิ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีข้างนอกแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ คนเยอะละอิ่มแล้ว เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนตอนนี้ก็ กินอิ่มแล้วหลังจากกินอิ่มแล้วเราก็ต้องส่งแขกรับเชิญของเราวันนี้
บ๊ายบาย
กลับบ้าน
แสบมาก
ดีใจมากที่ได้เจอนะ ไปพักผ่อน
เดี๋ยวคราวหน้าเขาจะมาหาเรา
คราวหน้าใช่ไหม
ใช่ ครั้งหน้าจะต้องไปหาพวกคุณ
เราได้ใบขับขี่ก่อน
ถึง
ใช่ใช่
ถึงที่บ้านเลย
ใช่ต้องไปถึงที่บ้าน
อ่า
เราได้ใบขับขี่ก่อน
<laughs> จะขับไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นแต่เห็นแต่รูปบ้านในไอ้ vlog ไงไม่เคยเจอบ้านจริงๆอยากอยากจะ
<laughs> ไม่เคยเจอบ้านจริง โอเค
โอเคบ๊ายบาย
บายบาย
กลับบ้านดีๆถึงแล้วค่ะ
อือฮึ